สวัสดีครับแอดสวัสดีครับคุณศิระครับศรีวงราชนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เตะบ้านตาจอยครับมาติดไฟซอยกันครับจัดไปครับสวัสดี คุณอภิสิทธิ์ครับบ้านตาจอยทางไหนนอ สวัสดีครับพี่ชาร์ปสวัสดีครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ สามสิบเอ็ดท่านชมครับมาแล้วครับเกมนี้นี่เกมใหญ่ครับ เจ้าก๊อฟนะครับ ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ไม่ใช่ว่าตีหัวอย่างเดียวนะครับ คือ คือลูกลูกทำนี่ไม่มีลูกอื่นครับมีแต่ลูกตีหัวนะครับไม่ใช่ว่าแปรร่างข้ามหัวนะครับฝั่งทางนี้นะครับครูโชคคือ ฝั่งทางนั้นนะครับ ก๊อฟกับอะไรนะรู้จักชื่อไหม ตัวข้ามไหม ตัวข้ามไหม ครูโชค ครูโชครู้จักพี่ที่ข้ามไหมเมื่อกี้ ฮะ ก๊อฟแสง ฝั่งนั้นก๊อฟนะครับเจ้าก๊อฟเป็นตัวเสิร์ฟครับเจ้าแสงเป็นตัวข้ามนะครับข้ามในตัวเดียวนะครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามครับ ครูโชคไม่ใช่ว่า คือพูดตรงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ข้ามหัวนะครับไม่แปลร่างข้ามหัวไม่ใช่นะครับ แต่แก สภาพร่างกายไม่พร้อม นี่นะครับปาดนรกครับ โอ้นะครับ ไม่ข้ามหัวนะครับปาดนรกแล้วครับครูโชคครับ โอ้โห หนึ่งต่อสองครับ สองต่อหนึ่งครับ อือหือปั่นไปแล้วครับเปิดกับก๊อฟยก โอ้โหครึ่งรอบครับ ครึ่งรอบเตะเหมือนนิกบางมดเลยครับตรงนี้ เสมอทางไหนเนี่ยเสมอทางไหนเนี่ย โอ้เก๋าอีหลีว่ะ ไม่กล้าหรอก
เอาเว้ย ทานเพื่อกูเนี่ยมันเปลี่ยนวะ ตายเน็ตลงเลยวะ
ผู้เฒ่าเก๋าครับ สองต่อสองครับ นี่แล้วหากินน้ำลูกจังสี่แล้วนี่ปั้นซ้ายปั้นขวานี่ปั้นไปยุ่งสัน สามสอง ปั้นทุกเม็ดนะ สองต่อสามครับ เบื้องเนี่ย ลูกทำครับดาบตะครับดูสิครับ คือ ถ้าพูดตรงๆคือกล้าสู้ได้ไงครับก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า อาศัยว่ามีลูกเก๋าลูก ลูกที่เก๋าเกมนะครับ สองต่อสามครับตัดมาครูโชคอูซ้ายครับ นี่นะครับ นี่นะครับครูโชคครับ โอ้ยครับยกให้เพื่อนครับ โอ้โห ดาบตะนี่ครับมีลูกเก่าครับมีลูกหัวครับ สามต่อสองครับ นี่นะครับใครนี่ครับปั่นครับ โอ้โห เกือบติดเกี่ยวครูโชคเหมือนกันแล้วครับเนี่ยแต่ว่าลูกมันแรงครับ กอบตัดมาครูโชคหนึ่งครูโชคยกเข้าไปดาบตะ โอ้ติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้ ฟ้า ฟ้า สามต่อสามครับ โอ้มีลูกทำที่เด็ดขาดครับดาบตะ
มวยเถ่าเอาเรียบร้อยเลยลูก
สามเท่า โอ้ สี่ต่อสามครับ โอ้โห ครึ่งรอบครับ สามต่อสี่ คู่ขี้ครับ มีประสบการณ์ครับได้ประสบการณ์ได้ความ ได้ความเก่าครับ โอ้โห
เนี่ย
สดสดพ่อมวยหนุ่มมวยหนุ่ม มวยเก่านี่ไม่ตีแรง สี่ต่อสามครับสกอร์ เจ้าแสงเจ้าติดเกี่ยวดาบตะ โอ้ มีลูกเก๋ามาช่วยครับ ห้าต่อสาม โอ้โหเรียบร้อยดีครับ สี่ต่อห้าครับลูกก๊อฟว่าไง ตัดมาทางครูโชค ครูโชคยกเข้าไป ดับตะปาติดเกี่ยวโอ้โหลูกก๊อฟเสียดายครับลูกนี้ ห้าต่อสี่ ตัดไปเปิด ลูกก๊อฟยก โอ้โห โอ้โห แสนครับ เตะดีจริงๆครับ ดับตะบอกขอหนักๆกว่านี้ครับ สี่ต่อห้าครับมาแล้วครับลูกก๊อฟลูกก๊อฟตัดครูโชคอย่างเดียวครูโชคโอ้โหยกครับ
เชิง
ยกตะกร้อ
เรียบร้อย
โอ้โหติดเกี่ยวโอ้โห ข้ามไม่ได้ครับลูกก๊อฟครับ ห้าต่อสี่ ตัดหยอดไปโอ้โหโอ้เจ้าแสนครับลูกนี้ ต่อสี่แล้วครับ โอ้โหปาดครับ สี่ต่อหกลูกก๊อฟว่าไงครับลูกเสิร์ฟทำงานไหม โอ้ หกต่อสี่ โอ้โห ใจดีครับ
ทำยาก
แมนครับใจงุ้มไปเลยป๊บป๊บป๊บเดียว ไปโชคดีครับโชคดี สี่ต่อหก
โอเค เรียบร้อย
โอ้ติดเกี่ยวไปแต้มหรือเปล่า โอ้
โอ้แน่นอน
สองโอ้ตัดมาดาบตาโอ้โห โอ้โหได้แต้มเฉยครับลูกนี้ ดาบตาหยอดเนียนแล้วนะครับเมื่อกี้ เจ็ดต่อหกแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ครูโชค โอ้โหขายาวจริงๆครับโอ้โหครับมาแล้วครับแต้มครับ แปดต่อหกครับ โยงหลังเลยครับดาบตาปล่อยออกครับลูกนี้ แปดเท่าครับ โอ้ยิงครูโชคโอ้ย โอ้โหดาบตาครึ่งรอบครับ มาแล้วครับครึ่งรอบมาได้ยังไงครับดาบตา เอาเลยครับ ดึงครึ่งรอบแรกเลยครับดาบตาครับ โอ้โห แปดเท่าครับ อะไรครับ โอ้ลูกนี้ครับ กระทืบยอดครับดาบตะ โอ้นะครับ ต้องวัดกันแล้วครับตอนนี้นะครับความเก๋าความสดครับ แปดเท่าครับ ลูกกอบซ้าย ยกเข้ามา โอ้โห ลูกทำที่เด็ดขาดครับความสดครับ นี่แหละครับความสดครับ เตะหนักเตะแรงครับเตะไม่ได้เกี่ยวเลยครับ แปดเท่าโอ้ยิงมาดาบตะบอกว่าปล่อยเล่นเองครับ ติดเกี่ยวโอ้ย เอา นี่แหละครับความเหนียวครับ โอ้ยังอยู่ครับแต้มครับเปล่าครับลูกนี้ โอ้ยบ่จะตายตายลูกง่ายๆครับ โอ้นะครับ อาจจะได้แต้มนี่ทำง่ายๆก็ได้ครับแต่ถ้า มาหนักๆนี่โอ้โหติดเกี่ยวแล้วครับ ความเก่ายังใช้ได้ครับ เก้าต่อแปดครับ ตัดมาโอ้โหดาบตาปล่อยออกครับ โอ้โหเสียง่ายครับ สกอร์เก้าเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ
หาหาหมองกินเหรอ เพิ่นหาหมองกินอ้าเพิ่นหาหมองกิน
สิบต่อเก้าแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้ย เออหาหมองกินอย่างเดียวเลย ยังใส่ยังหัว
โอ้โหยังล็อกได้ครับ เก้าต่อสิบ ยิงครูโชคครูโชคว่าไงครับ ยกก็
ไปมวยเถา
โอ้โห ดาบตาก็ยังแน่นอนครับลูกปาด แต่เจ้าแสงนี่เตะหนักจริงๆครับ แสงเปิดครับ ป๊อปยกเจ้า ตีหัวโอ้โห ไม่ได้เกี่ยวเลยครับลูกนี้เจ้าแสงตีนี่ กับว่า ฝังมิดเลยครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าก๊อฟครับเจ้าก๊อฟจะได้แต้มหรือไม่นะครับ เก้าต่อสิบโยงหลังมาเลยดับพระปล่อยออกโอ้โห สิบต่อเก้าครับ ตัดไปยังไงเจ้าแสงเปิดเจ้าก๊อฟยกเข้ามาเจ้า โอ้โห เอาแล้วครับ เก้าต่อสิบครับ ทางนี้ครับ โอ้ แต้มหรือเปล่าครับ โอ้ โอ้โหเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ โอ้ โห
ดีตัวครับได้อยู่
ถือว่าถือว่าลูกเสิร์ฟดีแล้วนะครับแต่ว่าดาบตายอย่างเร็วมากๆครับ อืมครับ สกอร์อยู่ที่สิบเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ ตาลากเล่นเองครับ โอ้โหมงลูกนี้ครับ มาแล้วครับตอนปลายครับ เจ้าแสงครับ สิบเอ็ดต่อสิบแล้วครับตอนนี้ ครูโชคโอ้ล้นไปแล้ว โอ้โห ดาบตานี่เก๋าเกมครับโดดหลอกเฉยครับ ลูกมันล้นไปเยอะ สิบต่อสิบเอ็ดดาบตาตัดไปแสงเปิดเจ้ากอบยก โอ้โห
โอ้ยลูกยังติดเลยอ่ะมันอันตรายอ่ะ
เตะหนักเตะแรงครับเจ้าแสงครับ นี่เลยครับ ความสดความห้าวครับ
ลองเบิ้ง
ดาบตาอูซ้าย
อ้าว
โอ้ที่เกี่ยวครับเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้ยดาบตายอมเลยครับตรงนี้ปาดไปนะครับ
โอ้สู
โอ้นะครับลูกนึงครับ อ่าลูกนึงอ่ะ ครับ
เยี่ยมไป
โอ้เกมแล้ว โอ้เกมแล้วครับ เจ้าแสงและเจ้าก๊อฟนะครับชนะดาบตาและครูโชคไปด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบแต้มครับ